ความเชื่อของพวกเขาที่มีความเชื่อมีความศรัทธา จะเห็นว่าพี่น้องในชุมชนเนี่ยเขาต่างออกมา มารอเพื่อรับพร จุดเทียนบางบ้านเอาดอกไม้มาโปรยที่ถนนเพื่อให้ ขบวนของศีลมหาสนิทเนี่ยผ่านไป ผมเห็นถึงความเชื่อของชุมชนเปโตรซึ่งยังเข้มแข็งอยู่
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรัก วันนี้เราอยู่อาทิตย์ที่ สิบเก้า เทศกาลธรรมดาปีบี ในพระวรสารวันนี้ชาวยิวประสบปัญหาใหญ่เลย เมื่อพระเยซูเจ้าบอกว่าเราเป็นปังทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์ ใครที่กินปังนี้จะมีชีวิตอยู่ตลอดไป และปังที่เราจะให้นี้คือเนื้อของเราเพื่อให้โลกมีชีวิตพี่น้องครับ ชาวยิวฟังแล้วก็บ่นกันพึมพำเลย แล้วก็ถกเถียงกันว่าพระองค์จะลงมาจากสวรรค์ได้อย่างไรกัน ในเมื่อพระองค์เป็นเพียงลูกช่างไม้จนๆที่ชื่อโยเซฟเนี่ย จะมาอวดอ้างตัวเองเป็นพระเจ้าผู้ลงมาจากสวรรค์แล้วสามารถประทานเนื้อของตนให้พวกเขากินได้ยังไงกัน มันขัดกับความเชื่อของพวกเขานะชาวยิวเนี่ยเขาเชื่อว่าเมื่อพระคริสต์หรือพระเยซูเจ้าเสด็จมาเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าพระองค์เสด็จมาจากไหน นี่นักบุญยอห์นบอกเราในบทที่เจ็ดข้อยี่สิบเจ็ดนะ พูดง่ายๆก็คือถ้าพระคริสต์หรือพระเยซูเจ้าจะเสด็จมาเนี่ยก็ต้องเสด็จมาแบบเหนือธรรมชาติ มาแบบเหนือเมฆ น่าพิศวง น่าตื่นเต้นอย่างยิ่ง นี่คือความคิดของชาวยิว ในเมื่อสิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าพวกเขากับสิ่งที่พวกเขาคาดหวังเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันเนี่ยพวกเขาก็เลยไม่ยอมรับพระเยซูเจ้ากระนั้นก็ตามนะ พระเยซูเจ้าพระองค์ก็ยังย้ำ ย้ำว่าพระองค์ทรงเป็นปังทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์ และปังที่พระองค์จะให้นี้คือเนื้อเนื้อของพระองค์เพื่อให้เรามีชีวิต พี่น้องครับ ลำพังขนมปังปิ้ง ขนมปังปิ้งที่เราได้ฟังในบทอ่านที่หนึ่งวันนี้ก็ทำให้ประกาศกเอลียาเนี่ย ซึ่งกำลังหลบหนีเอาชีวิตรอดจากการตามล่าของพระนางเยเซเบลเนี่ย มีกำลังเดินทางได้ถึงสี่สิบวันสี่สิบคืนจนถึงภูเขาโฮเรบซึ่งเป็นภูเขาของพระเจ้าแล้วพี่น้องลองคิดดูสิถ้าเป็นปังทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์ที่เรารับทุกครั้งในศีลมหาสนิทล่ะปังนี้คงไม่เพียงทำให้เรามีกำลังเดินถึงภูเขาของพระเจ้า แต่จะทำให้เราเดินได้ไกลไกลมากๆไกลจนถึงพระอาณาจักรของพระองค์ในสวรรค์เลยทีเดียวนะแต่ขอให้พี่น้องสังเกตว่า ประกาศกเอลียาทั้งทั้งที่หมดอะไรตายอยาก หมดแรงที่จะหนี คิดอยากจะตาย แต่ท่านก็ยังไปถึงภูเขาของพระเจ้าได้ทั้งนี้เป็นเพราะว่าท่านเชื่อฟังทูตสวรรค์ของพระเจ้า เมื่อทูตสวรรค์บอกให้ท่านลุกขึ้น ท่านก็ลุกขึ้นนะ แล้วเมื่อลุกขึ้นไม่ได้ยืนเฉยๆ แต่ท่านออกแรง ออกแรงเดินทางต่อไปตามที่ทูตสวรรค์บอก ส่วนเราล่ะพี่น้องครับ เราได้รับปังทรงชีวิตในศีลมหาสนิทซึ่งมีคุณค่ามากกว่าขนมปังปิ้งของประกาศกเอลียา ชนิดเทียบกันไม่ได้เลย นะเพราะฉะนั้นเพื่อจะบรรลุถึงจุดหมายปลายทางของเราเช่นเดียวกับประกาศกเอลียาเราก็ต้องออกแรง ออกแรงเช่นเดียวกับประกาศกเอลียานะ วันนี้ในบทอ่านที่สอง นักบุญเปาโลสอนวิธีออกแรงเพื่อเราจะได้บรรลุถึงจุดหมายปลายทางสูงสุดของเราไว้แบบนี้นะ จงทำตามแบบอย่างของพระเจ้า ประดุจบุตรสุดที่รักของพระองค์ จงดำเนินชีวิตในความรักดังที่พระคริสตเจ้าทรงรักเรา และทรงมอบพระองค์เพื่อเรานั่นก็คือว่าให้เราดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระเยซูเจ้าและแบบอย่างของพระเยซูเจ้านี้จะต้อง ทำให้เรารักกันเราต้องมีจิตใจโอบอ้อมอารีต่อกันเราต้องมีเมตตาต่อกัน และเราต้องให้อภัยกันเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงให้อภัยเราในองค์พระเยซูเจ้านอกจากเราต้องออกแรงเลียนแบบอย่างความรักของพระเจ้าแล้วเนี่ย นักบุญเปาโลยังบอกให้เราออกแรง ออกแรงกำจัดกำจัดอุปสรรคที่ขัดขวางเรามิให้ดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระองค์อีกด้วย นั่นก็คือ จงขจัดความขมขื่น ความขุ่นเคือง ความโกรธ การขู่ตะคอก การนินทาว่าร้าย และความไม่ดีไม่งามทั้งหลาย เอ่อ พี่น้องครับ ความขมขื่นเนี่ยก็คือความคิดในแง่ร้าย ความขุ่นเคืองและความโกรธ ก็คือความรู้สึกในแง่ร้าย การขู่ตะคอกและการนินทาว่าร้าย ก็คือการพูดพูดในทางลบ การและความไม่ดีไม่งามทั้งหลายเนี่ยก็คือการประพฤติในทางลบ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราต้องออกแรง ออกแรงลด ออกแรงละ ออกแรงเลิกให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความรู้สึก คำพูด หรือการกระทำต่างๆในเชิงลบ หรือในทางร้าย เพื่อว่า อาศัยปังทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์ ซึ่งเรารับในศีลมหาสนิท รวมกับการดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระเยซูเจ้า คำสัญญาของพระองค์ที่ว่า ใครกินปังนี้จะมีชีวิตอยู่ตลอดไป จะได้เป็นคำสัญญาที่เป็นจริงสำหรับเราและสำหรับมนุษย์ทุกคน พี่น้องครับ หากเราปฏิเสธพระเยซูเจ้าผู้ทรงเป็นปังทรงชีวิต เราก็พลาดพลาดชีวิตทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า ตรงกันข้าม หากเรายอมรับพระองค์ เราก็พบชีวิตแท้จริงทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า พี่น้องอยากจะพลาด หรืออยากจะพบกับพบกับชีวิตที่แท้จริงเนี่ย วันนี้พี่น้องก็ตัดสินใจเลือกเอาเลย ขอพระเจ้าโปรดทรงอำนวยพระพรให้พี่น้องตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง และมุ่งมั่นดำเนินชีวิตตามที่ได้ตัดสินใจเลือกด้วยเถิด
การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในโตเกียวได้รวบรวมนักกีฬาจากประเทศต่างๆทั่วโลก ซึ่งรวมถึงนักกีฬาที่ต้องจากประเทศบ้านเกิดเพื่อแสวงหาความปลอดภัย ทีมนักกีฬาโอลิมปิกผู้ลี้ภัยเข้าร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเป็นครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบหก เมื่อครั้งการแข่งขันจัดขึ้นที่ริโอเดจาเนโร ในปีนี้มีนักกีฬา ยี่สิบห้า คนเข้าร่วมการแข่งขันในทีมนักกีฬาผู้ลี้ภัยที่โตเกียว พวกเขาเป็นตัวแทนของชะตากรรมของผู้ลี้ภัยทั่วโลก และสานต่อความฝันของครอบครัวที่เป็นกำลังใจให้พวกเขาจากเมืองและหมู่บ้านต่างๆทั่วโลก แองเจลิน่า นาไดโลฮาลิส หนีภัยสงครามจากซูดานใต้เมื่อเธออายุได้หกปี และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เธอก็ไม่ได้พบหน้าบิดามารดาของเธออีกเลย ตอนนี้เธอเข้าแข่งขันเพื่อคว้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรที่โตเกียว แมรี่นาทูคอยวิกเตอร์ ญาติของนักกีฬาโอลิมปิกกล่าวว่า ฉันคิดว่าเธอเป็นแบบอย่างที่ดี เธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับฉันอย่างมาก ถ้าฉันเป็นเด็ก ฉันจะเป็นนักกีฬาอย่างแน่นอน ฉันได้สนับสนุนลูกๆของฉันให้ดูแองเจลิน่าเป็นแบบอย่าง เพื่อให้พวกเขาสามารถเดินทางและมองโลกได้อย่างที่เธอเป็น เปาโล อโมตุน ลี้ภัยจากสงครามในซูดานใต้กับเลจิน่า น้องสาวของเขา เธอได้สนทนากับพี่ชายของเธอก่อนเริ่มการแข่งขันที่โตเกียว ฉันขอให้พี่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ดีในระหว่างการแข่งวิ่งมาราธอน ฉันคงมีความสุขมาก ฉันยินดีที่ให้กำลังใจพี่ และอธิษฐานขอให้พระเจ้านำทางพี่ไปสู่ชัยชนะ บ่อยครั้งที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงยกย่องกีฬาว่าเป็นแบบอย่างในการเอาชนะความท้าทาย เช่น กีฬาที่นักกีฬาเหล่านี้ลงแข่งขัน และการพัฒนาค่านิยมที่แข็งแกร่ง สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่า กีฬามอบความท้าทายให้แก่เรา
La sfida
ซึ่งเป็นสิ่งที่ พวกเราถูกเรียกร้องให้เผชิญ
a cui siamo chiamati tutti,
และไม่ใช่แค่ นักกีฬา
non solo gli atleti,
การต้องยอมรับความยากลำบาก
quella
และการเสียสละเป็นสิ่ง
di assumere la fatica e il sacrificio
ที่จำเป็น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่สำคัญในชีวิต
per raggiungere le mete importanti
เช่นเดียวกับ การยอมรับข้อจำกัด
della vita,
ของตนเอง
accettando i propri limiti
โดยไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้
senza lasciarsi bloccare da essi, ma cercando
ทำร้าย เรา และในที่สุด
di superarsi.
เราก็จะคว้าชัยชนะได้ ทีมนักกีฬาโอลิมปิกผู้ลี้ภัยพกความยืดหยุ่นและความแข็งแกร่งของแนวร่วมผู้ลี้ภัย มาสู่ศูนย์กลางบนเวทีที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่โตเกียว นักกีฬาเหล่านี้แข่งขันกันเพื่อนำผู้ลี้ภัยขึ้นแท่นโอลิมปิกเป็นครั้งแรก การสวดบททูตสวรรค์แจ้งข่าวในอาทิตย์แรกของเดือนสิงหาคม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเตือนคริสตชนให้ต่อต้านการผจญในการลดพระเจ้าไปเทียบเคียงสิ่งอื่นของความเชื่อ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่า
È quella che ci spinge a cercare Dio
สิ่ง นี้ผลักดันให้เราแสวงหาพระเจ้าเพื่อตัวของ เรา
a nostro uso e consumo,
เพื่อแก้ไขปัญหาของเรา เพื่อผลประโยชน์ของเราเอง
per risolvere i problemi,
แต่ด้วยวิธีนี้
per interesse.
ศรัทธายังคงเป็นแค่เรื่องผิวเผิน
Ma in questo modo la fede rimane
และแม้ว่าพ่อจะกล่าวอย่างนั้น
superficiale.
ศรัทธาก็ยังคงเป็นเรื่องที่
E anche,
ลึกลับ
mi permetto la parola,
เรามองหาพระเจ้าที่ทรงเลี้ยงดูเรา
la fede rimane miracolistica.
และจากนั้น เราก็จะลืมสิ่งที่เกี่ยวกับ พระองค์
Cerchiamo Dio
เมื่อเราพอใจแล้ว
per sfamarci e poi ci dimentichiamo di Lui quando siamo sazi.
สมเด็จพระสันตะปาปาตรัสถึงความเชื่อ ซึ่งกระตุ้นโดยความต้องการและความปรารถนาของตนเอง มีความเสี่ยงที่จะว่างเปล่า และด้วยการต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเรา เราสามารถต่อยอดศรัทธาที่นอกเหนือไปจากผลประโยชน์ส่วนตน พระเจ้าต้องการความสัมพันธ์ที่เปี่ยมไปด้วยความ
Ma il Signore desidera
รักกับพวกเรา
con noi un rapporto d'amore.
ก่อนที่เราจะได้รับและได้ทำ
Prima delle cose che riceviamo e facciamo,
เราต้องรักพระองค์ มีความ สัมพันธ์กับพระองค์
c'è Lui da amare.
ที่นอกเหนือไปจากตรรกะของผลประโยชน์
C'è una relazione con Lui
หรือการคิดคำนวณ
che va oltre le logiche dell'interesse e del calcolo.
หลังจากสวดบททูตสวรรค์แจ้งข่าว สมเด็จพระสันตะปาปาทรงทักทายผู้แสวงบุญที่รวมตัวกันในจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์จากทั่วโลก พระองค์ทรงเลือกกลุ่มผู้แสวงบุญจากเปรู เพื่ออวยพรแก่พวกเขา หลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ เปโดร กัสติโย พ่อขอทักทายพวกลูกๆชาวเปรู
Saluto a voi peruviani che
ที่มีประธานาธิบดีคน ใหม่
avete un nuovo presidente.
ขอพระเจ้าอวยพรประเทศของลูก
Che il Signore benedica il vostro paese sempre.
เสมอไป นอกจากนี้ยังมีธงชาติสโลวักหลายผืนที่จัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ในช่วงการสวดบททูตสวรรค์แจ้งข่าว เนื่องจากผู้แสวงบุญจากสโลวาเกียเตรียมต้อนรับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสที่ประเทศของตนในเดือนหน้า
สถานการณ์ไวรัสนะครับก็โควิดเนี่ยก็ทำให้เราต้องปิดวัด เมื่อก่อนเรา ปิดวัดเราก็ยังเปิดทำมิสซาแบบโอเพนได้แต่ว่า กำหนดจำนวนคนเข้าตามที่รัฐบาลเขากำหนดนะครับ แต่ภายหลังที่มันมีมากขึ้นมากขึ้นนะเราต้องเป็นแบบปิดเลยเนี่ยก็ทำให้ ความสัมพันธ์หรือความผูกพันหรือชาวบ้านกับวัดเนี่ยมันเริ่มห่างไปเรื่อยๆ ทีนี้เราก็คิดว่าทำอย่างไรเพื่อ ชาวบ้านจะได้ไม่ห่าง เพราะนั้น เราก็ทำให้วัดเนี่ยเคลื่อนที่ ทำอย่างไรจะให้วัดมีแบบเป็น ambulance ก็คือไปหาชาวบ้าน มีรถสำหรับ พุ่งตรงสู่ชาวบ้าน ทำให้ความศรัทธาของชาวบ้านเนี่ยไปถึงชาวบ้านวัดไปถึงชาวบ้านฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็มองดูนะครับเดือนที่แล้ว นะมีแห่ศีลนะครับเดือนมิถุนาใช่ไหมครับเราก็ใช้วันแห่ศีลเนี่ย นะ ก็แห่ศีลรอบหมู่บ้านนะครับเราจัดเป็นสองสายนะครับสายที่หนึ่งก็วิ่งไปทางดงเกตแล้วก็วิ่งไปทางเทียนดัดอีกสายหนึ่งก็ออกไปทางปากซอยนะครับซอยโรมันเนี่ย นะครับก็วิ่งสองเราก็เชิญสิมาเสด็จขึ้นอวยพรตามบ้านตามซอยของชุมชนที่เราอยู่นะครับเพื่อให้ วัด ใกล้กับสุริมากยิ่งขึ้นอย่างน้อยก็ ศีลมหาสนิทโอกาสอวยพรศีลมหาสนิทเราก็เชิญศีลมหาสนิทอวยพรตามบ้าน นะแล้วก็ครั้งที่สองคือแห่พระฤทัย เดือนมิถุนายนเป็นเดือนพระฤทัยเราก็จัดแห่อีกรอบหนึ่งนั่นคือเชิญพระฤทัยรูปพระฤทัยเนี่ยอวยพรสวดภาวนาอวยพร พระฤทัยให้กับชุมชน อย่างน้อยก็ มีโอกาสที่ชาวบ้านเขาเห็นวัดได้เคลื่อนไปหาเขาในเวลาที่เขาไม่สามารถเคลื่อนมาหาวัดได้นะครับนั่นนี่คือวัดเคลื่อนหาชาวบ้านซึ่งเราทำได้ก็ประมาณนี้นะครับแต่สิ่งที่ทำอยู่เป็นประจำนั่นคือ มิสซาออนไลน์ เรามีมิสซาออนไลน์ทุกวันนะครับเวลา เจ็ดโมงเช้านะวัน จันทร์ถึงวันศุกร์ แล้วก็ เวลาหนึ่งทุ่มในวันเสาร์ เก้าโมงครึ่งในวันอาทิตย์นะครับแล้วพี่น้องสามารถขอมิสซา ส่งขอมิสซามาได้ตามเพจวัดนะครับหรือไม่ก็ ทางไลน์ของวัดงั้นงานด้านสงเคราะห์ การเข้าถึง ชุมชนของเราก็พ่อจะใช้เวลานี้นะก็ต้องใช้องค์กรที่เรารู้จักมากคุ้นและใช้งานได้นั่นก็คืออภิบาลครอบครัว เราใช้ตึกฟรังซิสเพื่อ อภิบาลคู่แต่งงานและครอบครัว รวมทั้งเป็นบ้านสำหรับจัดสัมมนาเข้าเงียบต่างๆก็เคยตั้งแต่เริ่มต้นเราก็วางว่าจะใช้ตึกนั้นเป็นที่อบรมเตรียมคู่แต่งงานของวัดและของเขตห้า แต่พอเกิดโควิดก็เลยใช้ตึกนั้นเป็นศูนย์ช่วยเหลือ นะครับเราก็ตั้งชื่อว่าศูนย์ช่วยเหลือตึกฟรังซิสวัดนบุญเปโตร ก็เราจะมีการสำรวจนะครับก็สอบถาม นะกับอบต.ท่าข้ามนะครับว่าในชุมชนของเราเนี่ยหมู่บ้านทั้งหกหมู่ มีบ้านไหนที่ป่วยต้องกักตัวบ้างอะไรบ้างแล้วเราก็ส่งอาหารไปให้เขา แล้วก็สิ่งที่เราเจอนั้นไม่ใช่ พายุของใครแต่เป็น พายุที่ ประเทศทั่วโลกมันประสบกันหมดนะครับมันเป็นพายุใหญ่นะคือลูกใหญ่ที่มา ไม่ว่าเราจะอยู่มุมไหนเราก็กระทบด้วยกันทั้งหมดทุกคนแหละเพียงแต่ว่าเราทำอย่างไรให้เรือของเรารอดเมื่อเรือของเรารอดแล้วดูเรือประมงเพื่อนบ้านด้วย มีบางคนกำลังจมอยู่ก็ช่วยเขานะไม่ว่าเขาจะเป็นใครแต่ในหนึ่งชีวิตที่เราต้องช่วยถ้าช่วยได้ก็ช่วยแล้ววัดของเราเอง ไม่ว่าใครนะครับนักบวชนะพ่อจุนหรืออะไรเนี่ยก็ต้องขอบคุณพ่อจุนด้วยนะที่ช่วยเยอะช่วยมาตลอดสถาบันแสงธรรมที่ช่วยมาตลอดบ้านนักบวชนะครับที่ช่วยมาตลอดเพราะฉะนั้นเราก็ช่วยใครได้อะไรได้ก็ช่วย
สถานการณ์โควิดยังไม่สิ้นสุดลงนะครับผมแต่ตามปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราจัดฉลองวัดเนี่ยก็เหมือนฉลองวัดปกติทั่วไป ก็จะมีการตีวานก่อนสามวันและในวันสุดท้ายซึ่งเป็นวันฉลองวัดเนี่ยเราก็จะมีพิธีมิสซา ต้องบอกว่าเป็นมิสซาฉลองชุมชนแห่งความเชื่อ ไม่ใช่แค่ฉลองแค่ตัววัดซึ่งเป็นวัดเท่านั้นแต่เราฉลองทั้งครบนั่นก็คือ ชุมชนแห่งความเชื่อของวัดนักบุญเปโตรของเรา ก็รูปแบบของการฉลองวัดในปีนี้เนี่ย ที่ไม่ปกตินั่นก็คือว่า เราไม่สามารถที่จะจัดมิสซาฉลองวัดได้แบบ ปกติทั่วไปนั่นก็คือว่าแบบเปิดแบบสาธารณะ ปีนี้เราก็เลยปรับรูปแบบการฉลองวัดของเราเป็นรูปแบบออนไลน์ซึ่งเป็นปีแรกซึ่ง ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แม้กระทั่งในปีที่แล้วเนี่ยที่โควิดระบาดแต่ ช่วงเวลาเดือนสิงหาประมาณต้นเดือนนะครับ ก็คลี่คลายไปก็สามารถที่จะจัดได้แต่ในปีนี้ไม่ได้จริงๆ เราก็เลยต้องจัดในรูปแบบของพิธีมิสซาฉลองวัดแบบออนไลน์เรายังมีการเตรียมจิตใจนั่นก็คือมีพิธีมิสซาตีวานสามวันก่อนที่จะฉลองวัดซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเราก็เชิญคุณพ่อ ซึ่งเป็นลูกวัดของเรามาเทศมาเตือนจิตใจให้กับพวกเราซึ่งชาวเปโตรก็คงจะรู้จักดี ความพิเศษของในพิธีตีวานนอกจากจะมีพิธีมิสซาแล้วนะครับ เราจะมีการสวดเพื่อขอรับพระคุณการุณ ซึ่งที่ผมบอกว่าพิเศษอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระคุณการุณบางทีเราอาจจะฟังผิวเผินบอกเออพระคุณการุณก็สวดไปก็ได้รับพระคุณการุณแต่ผมอยากจะให้ความสำคัญกับพระคุณการุณกับพี่น้องเนี่ย เป็นพิเศษกรณีโควิดจริงๆเพราะว่าเราไม่สามารถมาวัดได้มาร่วมพิธีมิสซามาแก้บาปรับศีลได้แต่เราสามารถรับพระคุณการุณที่อยู่ที่บ้านได้ สิ่งที่ผมเห็นในความเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนเปโตรนั่นก็คือความเชื่อ ความเชื่อของพวกเขาที่มีความเชื่อมีความศรัทธาถ้าใครได้ได้ได้ผ่านชมทานผ่านทางไลฟ์สดนะครับวันที่เราออกไปแห่ในชุมชนเนี่ยจะเห็นว่าพี่น้องในชุมชนเนี่ยเขาต่างออกมา เตียมารอเพื่อรับพรแล้วก็ ไม่ใช่ออกมารออย่างเดียวจุดเทียนบางบ้านเอาดอกไม้มาโปรยที่ถนนเพื่อให้ ขบวนของศีลมหาสนิทเนี่ยผ่านไปผมเห็นถึงความเชื่อของชุมชนเปโตรซึ่งยังเข้มแข็งอยู่ และนี่ก็คือเป็นเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนที่นี่ครับ